ครู่นะเดี๋ยวจะดูให้ทุกท่านแหละนะครับ ก็ส่งไว้ครั้งเดียวก็พอนะส่งไว้ครั้งเดียวผมดูจากคำถามที่เรียงจากข้างบนนะสี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค อืม ครับ หนึ่ง สี่ ห้า หก หกนะครับเจ็ด แปด เก้าสิบโอเค อ่ะต่อมาเรามาดูดวงของชาวราศีมีนกันนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะบอกว่าชาวราศีมีนก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความภาคภูมิใจหรือว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากๆเอา เอาไหม เอาทำไม Verify ล่ะ อะไร <laughs> นึกว่าจะให้ส่ง นึกว่าจะให้ต่อจิ๊กซอว์แล้วมันก็หายไปอ่ะสักครู่นะครับขอโทษนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ก่อนหน้านี้ตัวของคุณเนาะก็ อยู่ในภาวะของการที่รู้สึกมีความมั่นใจในการเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆนะครับรู้สึกถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวแล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างเป็นไปในทางที่โอเคชีวิตมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นในสิ่งที่ เกิดขึ้นของชาวราศีมีนในเดือนธันวานี้นะครับก็จะบอกว่ามันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยไม่มันเหมือนกับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนบางอย่างมันจะจบไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่กลับคืนมาและคุณอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างมันมีอุปสรรคมันเหมือนกับอยู่ในภาวะของการหวาดเสียวว่าตัวเองจะทำยังไงจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ แต่ทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางที่โอเคขึ้นดีขึ้นขอให้คุณมีความรู้สึกถึงการมองโลกในแง่ดีนะครับคุณจะพ้นจากสิ่งที่มันรู้สึกแบบเอ้ยมันจะมันจะแย่ไหมมันจะเป็นอะไรไหมเนาะบางอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสองใบตรงนี้ก็คืออันนี้อ่า The Death เกิดขึ้นนะครับกับไพ่ของการที่จะต้องมีการอ่าเรียกว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเหรออะไรที่มันวุ่นวายนะครับเราพาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่วุ่นวายนั้นก่อนนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวพอทุกอย่างมันคลี่คลายมันสงบลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแคล้วคลาดนะครับเป็นไพ่ของอะไรที่มันอยู่ปากเหวเนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้สำหรับชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนอาจจะรู้สึกวุ่นวายใจพอสมควรนะครับมีสิ่งที่จะต้องคิดกังวลหรือวางแผนเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้คนรอบข้างหรือคนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมีความสุขบางอย่างก็ยอมเก็บความอึดอัดความวุ่นวายใจเก็บไว้คนเดียวเพื่อที่จะให้คนอื่นนั้นมีความสุขนะครับซึ่งในสิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่ชาวราศีมีนในตอนนี้ก็จะมองว่าชาวราศีมีนนั้นทุกอย่างเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีความสดใสมีความร่าเริงมีสิ่งที่แบบเหมือนกับ จะโยนอะไรมาให้ราศีมีนก็ได้ในช่วงนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือเราอยากที่จะให้คนอื่นนั้นมีความสุขหรือว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่โอเคแล้วก็ดีขึ้นอยากที่จะให้คนอื่นนั้นเข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวเราด้วยและมีความสุขไปพร้อมๆกันโดยภาพรวมก็จะบอกว่าชาวราศีมีนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะครับชีวิตจะมีความก้าวหน้าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่จะพาชีวิตไปสู่การเติบโตขึ้นอ่าเห็นไหมมีตัวหนังการอ่านหนังสือของของสัตว์ในตำนานทั้งสี่นะครับนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆพัฒนาชีวิตแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตก้าวหน้าขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบมากรีบมากอาจจะทำให้ตัวเองเกิดการสูญเสียได้นะครับและอะไรที่มันวุ่นวายใจ วุ่นวายใจพยายามจับต้องมันทีละอย่างพยายามเรียบเรียงมันทีละอย่างนะครับขอคำปรึกษาจากคนอื่นหรือคนรอบข้างก็ได้อันนี้เป็นไพ่ของการแลกเปลี่ยนหรือการให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องของชู้สาวเสมอไปอาจจะเป็นเรื่องของคนมิตรภาพหรือคนที่เรารู้สึกดีๆเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนสนิทหรือเอ่อใครก็ได้นะครับแล้วก็พอแลกเปลี่ยนคุยกันเนี่ยอันนี้เห็นไหมว่าจะเป็นรูปของสิงโตติดปีกหรือว่าจะพูดว่าเสือติดปีกเราจะเติบโตขึ้นแบบอีกก้าวหนึ่งแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออะไรที่มันวุ่นวายใจวุ่นวายใจเราปรึกษาคนอื่นนะลองคุยกับคนอื่นเราจะเติบโตขึ้นและชีวิตก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับชาวราศีมีนพอเรามาดูในเรื่องของ การงานนะครับการงานต้องบอกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่หวาดเสียวพอสมควรนะครับมีอะไรที่เรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานกับชาวราศีมีนหรือว่าชีวิตส่วนตัวบางอย่างเนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะสื่อถึงการเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบการช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเหมือนสูญเสียก็ได้นะครับเหมือนรู้สึกถึงความเอารัดเอาเปรียบยิ่งคุณเจ็บหรือว่าสูญเสียหรือรู้สึกเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเติบโตและก็เป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นเท่านั้นด้วยตอนนี้คือชาวราศีมีนเนี่ยบางครั้งเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการมองโลกในแง่ดีพอมองโลกในแง่ดีอาจจะโดนคนอื่นเอาเปรียบได้แต่ว่าการเอาเปรียบนั้นนะครับมันทำให้อาจจะเกิดผลเสียกับเราบ้างนิดหน่อยเนาะอาจจะเกิดผลเสียกับเราบ้างแต่มันทำในอนาคตมันจะทำให้เกิดเรื่องที่ดีขึ้นกับเรานะครับ อ่าและเราก็สามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ด้วยนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการเงินการเงินเดือนนี้ก็ให้ระวังเรื่องของการเงินการเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่การเงินอาจจะมีแนวโน้มของการจ่ายมากกว่าได้นะครับหรือว่าการเงินอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะติดลบได้เพราะฉะนั้นต้องวางแผนเรื่องของการเงินดีๆบางครั้งนะครับคุณอาจจะไม่กล้าบอกไม่กล้าที่จะเล่าความอึดอัดใจในเรื่องของการเงินให้กับคนอื่นฟังเพราะอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ดีๆเอาไว้หรือว่าอยากที่จะแบบเอ่อยังไงอะอยากที่จะดูแลต่างๆด้วยตัวเองก่อนนะครับทำให้ตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีความคิดเยอะคิดฟุ้งซ่านต่างๆไปในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะครับสำหรับคนเรื่องของคู่อ่ะคราวนี้เรื่องของการมีคู่นะครับคนที่ ยังไม่มีคู่นะครับยังไม่มีคู่นะครับก็อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาหรอกในตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีใครเข้ามาก็เป็นช่วงเวลาของการที่เหมือนกับคุณใช้เวลาส่วนตัวมีความสุขกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างรอบตัวเองไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่แล้วนะครับใครที่มีคู่แล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกที่ดีให้แก่กันนะครับเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างให้กับคู่ของคุณหน่อยนะครับอันนี้ไพ่ใบนี้ก็เป็นการดูแลครอบครัวจนตัวเองรู้สึกอึดอัดไพ่ใบนี้ก็เป็นการเสียสละให้กับคนอื่นจนรู้สึกตัวเองเหมือนโดนเอาเปรียบเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีมีนอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาของการที่คุณ เสียสละให้กับคนอื่นหน่อยเสียสละให้กับคู่ของเราเสียสละอ่าอะไรที่มันมีความวุ่นวายเราก็ถอยถอยนะครับวุ่นวายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็ถอยเหมือนกับอ่ะไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับคู่ของเรามากนัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของคู่ของเราด้วยนั่นหมายถึงว่าคู่ของเราช่วงนี้เขาอาจจะมีอารมณ์หรืออะไรต่างๆที่มันหงุดหงิดฉุนเฉียวไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยสบายไม่ค่อยดีจากภายในใดๆก็ตามนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องพยายามทำความเข้าใจมองโลกในแง่ดีไว้นิดนึงนะครับมองโลกในแง่ดีเดี๋ยวเราก็จะดีขึ้นเนาะแล้วจริงๆชาวราศีมีนในเดือนนี้ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจคู่ของเราอยู่แล้วแหละอ่ะทุกอย่างก็จะดีขึ้นอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องคู่แล้วคราวนี้เรื่องของสุขภาพสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องของความคิดของตัวเองนิดนึงนะครับเรื่องของความคิดความวิตกกังวลความไม่มีสมาธิความฟุ้งซ่านของตัวเองนะครับหรือระบบเกี่ยวกับ การนอนหลับนะครับมันเหมือนคิดเยอะหรือความกังวลหลายๆอย่างทำให้เกิดการนอนไม่หลับหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็จะให้ระมัดระวังสำหรับอาการทางกายไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลมากนักนะครับอันนี้ภาพรวมสรุปก็จะบอกว่าชาวราศีมีนนะครับชีวิตจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นชีวิตมีความก้าวหน้ามากขึ้นแต่คุณจะต้องมีความใส่ใจ take care ดูแลคนอื่นอ่าแล้วเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวชีวิตคุณจะ พาตัวเองไปสู่ความก้าวหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็อะไรที่มันวุ่นวายใจมากมายนักนะครับก็ปล่อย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 วางวางไปไม่ต้องไปสนใจกับมันมากเนาะอะไรที่มันวุ่นวายใจคิดนู่นคิดนี่มากมายก็ปล่อยมองโลกในแง่ดีไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเองนะอ่ะ